ษา ความสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับท่านกมลพรคำนึงนะครับได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ขอเรียนเชิญท่านครับ
ขอบคุณค่ะ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะท่านสมเพชรสร้อยสะคูท่านหัวหน้าส่วนราชการอุบลราชธานีนะคะ วันนี้มาเยอะมาก ช่วยชูไม้ชูมือด้วยค่ะ หัวหน้าส่วนราชการอุบลราชธานีสื่ออุบลราชธานีและญาติอุบลราชธานีค่ะ ยกไม้ยกมือด้วยค่ะวันนี้นะคะแล้วก็ พี่น้องหัวหน้าส่วนยโสธรแล้วก็สื่อยโสธรประชาสัมพันธ์ยโสธรค่ะ ยกมือค่ะนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองค่ะทีมกรมประชาสัมพันธ์ค่ะนำโดยท่านเขตนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ทักทายแล้วขอทักทายอีกรอบนะคะเพราะว่านี่คือญาติจริงๆเหมือนที่ท่านพิธีกรพูดเป็นญาติญาติที่เมื่อเช้าได้ทำบุญร่วมกันนะคะทำบุญตักบาตรนะคะแล้วก็มีพิธีบวงสรวงนะคะก็แล้วก็บายศรีสู่ขวัญแล้วก็กลางคืนเราก็สังสรรค์แบบบานไม่รู้โรย เราจะบานไม่รู้โรยแล้วก็วันนี้ ครอบครัว ของญาติทางคุณ
เออเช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  เช อ่ะ เจเจเจ เช เชเช ขอเสียงตบมือประกอบด้วยครับ เช อ่ะ คงจะเธอก็ทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเลยน่าเศร้าอับอาย เช เชเช
จัดงาน แทนคำขอบคุณแล้วก็ด้วยรักและผูกพันอย่างที่ท่าน รองผู้ว่าได้ได้กล่าวไว้นะคะเป็นโอกาสดีที่ดิฉันได้มาร่วมงานได้มาพบปะทั้งพี่ๆส่วนราชการทั้งอุบลและก็ ยโสธรและก็เครือข่ายสื่อมวลชนค่ะ ส่วนในการแสดงวันนี้น้องๆ ซ้อมมานานมากใช่ไหมคะ <laughs> จัดเต็มค่ะพอดีเตรียมตัวด้วยไม่ทันไม่งั้นจะได้มาช่วยเต้นด้วย <laughs> ก็ไว้โอกาสหน้าที่จะได้ร่วมงานกันและก็อาจจะมีการจัดแสดงร่วมกันอย่างนี้อีกนะคะวันนี้ก็
พันธ์เป็นพี่น้องกรมประชาสัมพันธ์กับทั้งหัวหน้าป้อมกมลพรซึ่งมาตาก็เคยเป็นลูกน้องของหัวหน้าป้อมเคยเป็นผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดเมื่อครั้งที่หัวหน้าป้อมเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรแล้วก็ ความรู้ประสบการณ์และคุณ
จ้า จ้าจ้าจ้า จ้า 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 อ่ะ อ้าว อ่ะจ้า จ้า อะไรก็ถอย จ้า จ้ามาเมื่อดี
มื้อนี้ลูกได้มาขอโชควอนเต่างอยช่วยบอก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 ที่ไอ้คืนเต่างอย
อ้าวน้ำตาย้อยโป๊กโป๊กมาเลยครับน้ำย้อยโป๊ก
อาจารย์นักดนตรีลงสู่ น้องกำลังว่าสิโอละนอ น้ำตาก็ไหลย้อยลงคอจนน้องสมัคร ย้อนว่าอายแฟนคลับประจำนำซ้ำเป็นคนที่น้องฮักกอดผู้สาวแถมให้เขานั่งตักอยู่หน้าเวที
เชอ ชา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 อ้าว เอายกมือหน่อย ชาชา เอาเชอเอาเชอ ไลฟ์สดได้นะครับไลฟ์สดได้เรียกเรตติ้งได้ อ่า บรรยากาศดีไลฟ์สดได้ เชอะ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 
เอาจังได้นอดีมื้อนี้คืนนี้เอาพ่อภาพบาดตา สิเริ่มต้นด้วยการได้ลาแต่ยานหัวหน้าไล่ออกจากห้องสิไปโศกกะบ่แม่นฉากโศก คิดแต่ตกที่สูงใจเดียว หมู่หลังห่านกะลุ้นจนหัวโคงยันเสียชื่อวงนางเอกหมอลำ สาวหมอลำทำหน้าอกหักดัง ดนตรีทำนองน้ำตาย้อยลง คือกันคักโพคือโหดคักแท้จังแม่นอายตอนแลใจแหล่ใจดำตัวผู้สาวหมอลำ มายืนทำบนเวที โอ แด ตัวกันคักแท้นอสลอสแลแท้เด็กน้องถือแค่จนแล้วไป น้องเป็นละผู้สาวหมอลำหาเช้ากินค่ำเต้นกินลำกิน
เป็นละผู้สาวหมอลำ
สุดท้ายต้องน้ำตารินถึงอายตัดสินบ่ควรผู้ใจ
ใช่
บุญหลายยังแท้ สัญญาสิมอบมา ไปกอดไผผู้สาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำผู้สาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำ
โอ้ เชอ เอาเชอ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  เชอ เอาเชอ เอาเชอ ตอนนี้ยอดวิวสองร้อยล้านวิวแล้วนะครับ
สาวหมอลำทำหน้าอกหักดัง ดนตรีเจ้าก็น้ำตาย่อยร้อง เฮ็ดกันคักโหดคือโหดคักแท้จังเป็นอายตอนแหลใจแหล่ใจดำตัวผู้สาวหมอลำมายืนทำบนเวที โอ้ เด้ ตัวกันคักแท้นอสลอสแลแท้เด้น้องถือแค่จนแล้วไป
สลอสแลเทเด ชะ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 
น้องเป็นละผู้สาวหมอลำหาเช้ากินค่ำเต้นกินลำกิน
อะชะ
สุดท้ายต้องน้ำตารินถึงอายตัดสินบ่ควรผู้ใจ บุญหลายยังแท้ สัญญาสิมอบมาลัย เมื่อนี้ไอ้ไปกอดไผผู้สาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำผู้สาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำ ใจมันช้ำเต็มที่แล้วนะพี่ใจมันช้ำเต็มที่แล้วนะพี่ออกมา ใจ ลงสนบนไป จือบ่ได้บทบาทจางแสงมันเจ็บแห้งจนจู ลูกตายจนใจต้อง
อ้าวต่ออีกหนึ่งเพลง
ค่ะ